ครับพบกับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษก32นะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องนิ้งนะครับ อันนี้พูดได้ไหมครับว่าหมอผ่าอะไรไปให้
พูดได้ค่ะ
วันนี้มาตัดไหมแล้วนะครับใส่เสริมหน้าอกไป500กว่าซีซีเลยนะครับนะ500กว่าเลยนะครับส่วนสูงหนูเท่าไหร่ครับ
164ค่ะ
164น้ำหนัก
43ค่ะ
43นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็นทรงที่สวยเลยนะครับเราใส่ใหญ่เนี่ยเราก็มีวิธีการดูแลที่เป็นลักษณะเฉพาะของเรานะครับสำหรับคนที่ใส่เกิน500ขึ้นไปนะครับเราก็จะมีโปรโตคอลในการติดตามคนไข้และในการดูแลของเราชอบทรงไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบเลยนะไม่ต้องใส่ท่อระบาย
ใช่ค่ะ
ไม่เขียวไม่ช้ำหนูพักฟื้นอยู่กี่วันคะ
ไอ5 วันก็
5 วันเลยเหรอเขานอนกันแค่2 วันเองนะอันนี้เราสัมภาษณ์สดนะครับเราไม่ได้สคริปต์
เอาเหรอ
นะไม่ได้มีสคริปต์เตรียมไว้ก่อนนะครับคือว่าถ้าไม่5
ใช่เพราะว่า
วันนี้ไม่ได้หมายความว่านอนติดเตียงนะครับนะเดินเหิน
ใช่เพราะว่าไม่ได้ไปไหน
เดินไปไหนบ้านไหนไปข้างนอกบ้านได้ไปเซเว่นไป
แค่วันที่ 3อะลุกเองได้ใช่ค่ะ
ห้างได้ ลุกเดินได้แล้วนะครับผมนะนี่ก็เป็น
แค่วันที่ถึงวันที่5เพราะว่ามันแค่จะมีหน่วงหน่วงนิดนึงเพราะว่ายังไม่ชิน
ลงพดใส่ใหญ่มากนะใหญ่กว่าตัวตัวเยอะ
<laughs> ใช่ใช่
นะครับแต่โดยทั่วไปแล้วคนไข้ทั่วไปเราก็จะมานะเจ็บๆพักๆจริงๆแค่2 วันนะครับนะแล้วก็ดูแลง่ายเพราะไม่มีท่อระบายนะครับนะ เคสนี้ก็ ใส่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่เกินตัวเลยทีเดียวแหละนะครับมีอะไรจะฝากถึง ท่านผู้สนใจไหมครับเป็นวิทยาทาน
ใครที่สนใจก็ มาได้เลยนะคะอัญญวินคลินิกบอกเลยว่าดูแลดีมาก
นะฮะ รัชดาภิเษก 32หมอเก่งด้วยนะฮะ
หมอเก่งด้วยใช่ค่ะ ใช่
ความเก่งก็ส่วนหนึ่งการดูแลคนไข้การที่เราจะต้องดูติดตามคนไข้หลังผ่าตัดก็อีกส่วนหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่ารับสตางค์เข้ามาแล้วรับค่าผ่าตัดเข้ามาแล้วเราไม่รู้จักกันไม่ให้การดูแลเขาเนี่ยมันก็เหมือนเราไปทอดทิ้งคนไข้เพราะคนที่รู้เรื่องคนไข้ของเราเนี่ยก็คือตัวเรานะเราเป็นคนที่รู้เรื่องคนไข้ของเราดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นในความรับผิดชอบในการดูแลในการที่จะต้องติดตามรักษาเนี่ยผมเน้นย้ำนะรักษาคุณภาพตลอดนะครับตั้งแต่ตัวผมเองลงไปเลยนะครับจนถึงทีมงานทุกคนนะครับให้ดูแลคนไข้เราเหมือนญาติมิตรนะครับเขาให้ความเชื่อมั่นศรัทธาแล้วเราต้องดูแลเขาให้จนถึงที่สุดนะครับให้ผลงานออกมาให้ดีนะครับก็เรียนฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่สนใจจะทำผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งนะครับทำตา2ชั้นเสริมจมูกเสริมคางนะครับฉีดดูดไขมันแก้ไขปัญหาฉีดสารแปลกปลอมนะครับเสริมหน้าอกทั้งในระดับโรงพยาบาลและระดับคลินิกนะครับเรียนเชิญพบผมนะครับคุณหมอพิสุทธิ์ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับผ่าตัดมา20 กว่าปีแล้วนะครับที่อัญญวินคลินิกรัชดาภิเษก32นะครับวันนี้ผมกับน้องนิ้งนะครับขออนุญาตลาท่านผู้สนใจไปก่อนนะครับให้น้องนิ้งเดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพนะครับครับสวัสดีครับ